กุ้งมึงจะขายแค่คนเดียวที่นครนายกใช่ไหมขายของเนี่ยมึงไม่ต้องไปอะไรกันหรอก
เข้าใจ
มึงมึงขายต่างคนต่างขายเข้าใจป่ะมีดเนี่ยมึงไอ้มึง
เข้าใจ
เออเนี่ย
ถ่ายดิ
เอาถ่ายดิเอาถ่ายเลย
มึงเอามา
มึงกล้าฟันกูไหม
กูไม่กล้าฟันหรอกจะ
เออ
เออ
ฟันมึงทำไมมึงไม่ได้ต่อยกูนี่
ไม่ใช่
ถ้ามึงต่อยกูอะกูฟันแน่ไม่ยุ่งวุ่นวายหรอกกูกูไม่ยุ่งวุ่นวายกูทำมาหากินของกู
ไม่ยุ่งนะ โอเค
กูไม่
แล้วสรุปมึงจะไม่ใส่อะไรกับกูใช่ไหม
กูทำไมกูทำไมกูต้องไปทำอะไรมึงอ่ะ
อ๋อโอเคไม่ใส่นะ
เออแล้วมึงจะทำอะไรกูเปล่า
ไม่ใส่ไม่ใส่
เออ
มาดิฟันดิฟันดิ
เอากูแจ้งความมาเรื่องหน้ามึง
มึงทำเพื่อนกูมึงรุมเพื่อนกูอ่ะ เฮ้ยเรียกตำรวจ
เอาเวียผมทำมาหากินนะครับ ดูเลย ตัวตัวบ้าอีกรอบบ้างมึงไงเฮ้ยตัวตัวอีกรอบเปล่าแม่งแตกตายไปเลย เอาเสียรอบมัน เอาไอ้ตัดมันตาเวียนครับ เอาเอามัน เออไม่ไม่ไม่ใช้ไม้แค่นี้มันก็จะตายแล้ว
พอได้แล้วเลิกเลิกเลิก
แค่นี้มันก็จะตายแล้วอย่าใช้ไม้
เลิกใจเย็นใจเย็นแผลนี้โดนลุมนะแต่ใจผมอ่ะ ผมไม่กลัวเจ็บตัวไอ้ถ่ายคลิปอย่างเดียวเลย
กูดึงมีดออกมา
กู
กูมันจะ
กูโดนลุมไม่สนกูเลย
กูอยากช่วยมึงกูถือมีดอยู่
ตอนนั้นเหตุการณ์เป็นไงอะพี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือไอ้อ้วนเนี่ยเขามาขายของตัดหน้าผมแล้วก็ขายราคาต่ำกว่าผมเหมือนมาปาดหน้าผมขายกุ้งมาสองวันแล้วตรงนั้นน่ะก็ผมไปบอกว่าไอ้ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะไปขายขยับจากร้านเราได้ไหมแล้วเขาก็บอกว่าต่างคนต่างขายอะไรประมาณนี้แล้วทีนี้ไอ้เขาก็โทรตามไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์เนี่ยคือเป็นโจทย์เก่าผม
อืม คือไม่ถูกกันมาก่อน
ใช่คือมีปัญหากันโจทย์เก่าผมและทีนี้ก็ตามคลิปเลยไอ้เบนซ์มายืนมามามาพูดมาเหมือนแบบมาต่อว่าหน้าร้านผมพอผมเผลอหันหลังให้ขายของลูกค้าอยู่มันก็ลักเตะผมข้างหลังผมก็สวนไปแล้วน้องชายผมก็ลุกขึ้นมาช่วยมีดมันจะมาฟันผมเห็นไหมล่ะครับตามคลิปเลยแล้วทีนี้ก็ไปโรงพักเจ้าหน้าที่เขาบอกให้จบแยกย้าย
อืม อืม อืม
อ่าพอทีนี้มันก็พารุ่นพี่มันมา
คือรอบสองใช่ไหมพี่หลังจากที่แจ้งความคือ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 ในช่วงบ่าย
ใช่รอบสองพารุ่นพี่มันมา ใช่รอบสองเนี่ยพารุ่นพี่มันมา
กี่คนพี่ตอนนั้น
โอ้โหกี่คนส้มประมาณยี่สิบคนอาวุธปืนอะไรครบหมดปืนมีดไม้เบสบอลเห็นเลย
แล้วตอนนั้นเราอะไรเราก็ยังขายของอยู่
วิ่งสิครับเข้าป่าไปแต่หนีไม่รอดมันเอาไม้เบสบอลตีหัวผมมาสามทีไม้เบสบอลแล้วก็ทุบมานี่สามทีบวมอยู่ด้วยเนี่ยแล้วก็ทุบเนี่ยทุบตามร่างกายทั่วหมดเลยแล้วทีนี้หน้าจมหนองน้ำแกล้งตายแต่มันก็เบามือพอมันหันหลังให้ผมวิ่งเลยวิ่งขึ้นรถล็อกรถมันจะมาบังหน้ารถผมอีกมาทุบรถให้จอดให้จอดเหมือนมันจะเอาผมให้ตายเลยครับแล้วมันก็ขับรถตามมาเบียดผมมาไม่ให้ผมเข้าโรงพัก
ครับ ครับ ครับ
ปาดหน้าผม
พอเราขึ้นรถได้แล้วคือเราจะขับรถกลับมาโรงพักเลย
ล็อกรถถูกต้องผมจะมาให้ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยเพราะญาติพี่น้องผมก็วิ่งกันหมดแล้วตรงนั้น
ครับ และหลังจากนั้นเหตุการณ์เป็นไงต่อพี่
ผมก็หนีตายนะเนี่ยก็มาเนี่ยครับมาโรงพยาบาลขอความช่วยเหลือจากหมอเนี่ยครับเนี่ยมันกระชากทองด้วยนี่แหละ
ครับ ก่อนหน้านี้เรารู้จักกันก่อนไหมพี่
รู้จักกันแต่ไม่ถูกกัน
ถ้าเราอยากจะบอกอะไรกับเขาอยากจะพูดอะไรไหมพี่
พูดกับใครครับ
พูดกับคนที่มาทำร้ายอะพี่
เขาจะมาฆ่าผมแบบนั้นผมจะไปพูดอะไรล่ะครับ
ครับพี่อืม
ผมก็ต้อง ขอความช่วยเหลือเอาเรื่องเขาต้องแจ้งความต้อง
แล้วเราตอนนั้นที่เราโดนอะพี่เห็นว่าเรามีคนเจ็บด้วยตอนนั้นเราโดนกี่คนอะพี่รอบสองที่เขามาทำร้ายเราอะครับ
ผมเนี่ยโดนคนเดียวเต็มๆเนี่ยยังอื้ออยู่เลยเนี่ยครับเนี่ย
หมอดูเป็นไงบ้างพี่
ก็รออยู่ครับแล้วถ้าตะกี้ถ้าผมไม่แกล้งตายนะผมตายคาหนองน้ำเลยมันฆ่าชิงทองผมเลย
โอเคครับ
มันโหดเหี้ยมมากครับไอ้พวกเนี้ย